นี่คือรถพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นจนผลิตแทบไม่ทัน ล่าสุด Nissan ประเทศญี่ปุ่นประกาศหยุดรับออเดอร์ Nissan Sakura Mini EV ด้วยเหตุมีความต้องการสูงและอาจจะทำให้ลูกค้านั้นรอนานมากกว่า 1 ปี หรืออาจจะรอนานมากกว่านั้น หลังจากที่ Nissan และมิตซูบิชิได้เปิดตัวรถ kei-car ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มเดียวกันอย่าง Nissan Sakura และ Mitsubishi eK X EV ซึ่งเจ้าตัวรถทั้งสองรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นทำให้มียอดจองรวมกันกว่า 50,000 กว่าคัน ด้วยเหตุนี้ทางค่ายต้องประกาศหยุดรับคำสั่งซื้อชั่วคราว และเตรียมแผนเพิ่มกำลังการผลิตเป็น 70,000 คันต่อปี สำหรับเจ้า Nissan Sakura นั้นเป็นรถพลังงานไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กและเหมาะสมสำหรับในประเทศญี่ปุ่นอย่างมาก ทำให้ตัวถังของมันมีความยาวเพียง 3,395 มิลลิเมตร ความกว้างเพียง 1,475 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,655 มิลลิเมตร และตัวรถนั้นสามารถเก็บสัมภาระด้านท้ายมากถึง 107 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการออกแบบภายนอกของตัวรถนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก IMK Concept ด้วยกระจังหน้าแบบปิด ไฟหน้าแบบ LED และตัวถังนั้นสีทูโทนหลังคาสีดำ และก็มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 63 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 195 นิวตันเมตร ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด 20 กิโลวัตต์ ทำให้มันนั้นสามารถวิ่งไกลถึง 180 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยมาตรฐาน WLTC สำหรับราคาจำหน่ายของเจ้า Nissan Sakura นั้นจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 2.33 ล้านเยนจนไปถึง 2.94 ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 616,000 บาทจนไปถึง 778,000 บาทเท่านั้น